สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ดูดวงความรักชาวราศีตุลและคณาตุล เดือนธันวาคมนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง วันที่เป็นแบบตะวันตกสากลนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะ ขอดูสถานการณ์ ชีวิตของชาวราศีตุลและคณะตุลนะคะ ขอพลังงานไพ่สามใบ สำหรับเดือนธันวาคม วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ เดือนธันวาคม นับพลังงานไปหนึ่งเดือนหรือจนกว่าหมอแจนจะทำคลิปพลังงานใหม่ ในครั้งใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะสิบถ้วย พลังงานเดวิลนะคะ ช่วงนี้มี energy ที่เสพติดความสุขนะคะ อาจจะเป็น มีการเฉลิมฉลอง นะ มีพลังงานที่เฉลิมฉลองนะคะเพื่อนๆ การรอคอยที่จะพบเจอใครบางคน การรอคอยที่จะพบเจอคนในครอบครัว แล้วก็มีความสุขนะคะ มีสถานการณ์ที่ เอ่อ บางคนนะคะไม่คาดคิดว่าเราจะได้ของฝันนะ อย่างเช่น ของฝันคนที่ เอ่อ จับรางวัลจับฉลากปีใหม่นะคะ คุณก็อาจจะโชคดีได้ของฝันอะไรแบบนี้นะคะ หรือสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ความสุข มีการดื่มกิน มีการปาร์ตี้ มีการเฉลิมฉลอง หรือคุณเสพติดความสุขนะคะ เอ่อ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณทำแล้วนะคะ คุณทำแล้วคุณมีความสุขนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณก็จะทำสิ่งนั้นเรื่อยๆนะคะ มันเป็น energy ที่ดีนะคะเพื่อนๆ บางครั้งความรักความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณรอคอยเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ว่า อาจจะได้กลับมาพบเจอ ได้กลับมาเจอหน้า และก็คนที่ ห่างหายไปมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมานะคะ สถานการณ์ชีวิตคุณประมาณนี้นะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ทีนี้มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ <coughs> จะดำเนินไปแบบไหน การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ไพ่เจ็ดถ้วยออกมา ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะดำเนินไปนะคะ เจ็ดถ้วย สองดาบ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเลือกนะคะ สองสิ่งสองอย่างที่คุณจะต้องเลือก สมมุติว่าความรักความสัมพันธ์เช่น คุณโสด และคุณก็เลยไม่มั่นใจว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันโอเคไหมนะคะ หรือคุณมีเสน่ห์ มีใครมาเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ เช่นคุณกำลังคุยกับคนนี้ หรือมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นผู้เลือกแล้วนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลในเดือนธันวาคมนี้ แต่บางคนนะคะ ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี้ย มีคนเข้าหาคุณเยอะ รวมทั้งคนที่อยู่ในใจคุณด้วย แล้วก็คนที่คุณรอคอย ความรักความสัมพันธ์เหมือนคนเก่าๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะกลับมาวนเวียนมาติดต่อสื่อสาร แต่คุณก็ไม่แน่ใจนะคะ บางคนคุณกำลังรู้สึกว่าคุณไปหลงรักใครสักคนหนึ่งนะคะ ราศีตุลลัคนาตุล ไปหลงรักใครคนนั้น และคุณน่ะ เอ่อ เห็นเขามีเสน่ห์ มันมีแรงดึงดูด คุณอยากจะพูดนะ อยากจะเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์ คุณก็ลีลีรอรอนะ โดยเฉพาะน่าจะเป็น energy พลังงานของคุณผู้ชายนะ ที่ได้ร่วมงานกับคนคนหนึ่ง แล้วคุณอะนะ มีความรู้สึกว่าไปตกหลุมรักคนคนนี้ มันมีแรงดึงดูด คุณพยายามป้องกันความรู้สึกหรือหัวใจตัวเองแล้ว แล้วก็คิดว่าคนนี้โปรไฟล์ดีดูดีมีเสน่ห์ น่าจะมีคนเข้าหาคนคนนั้นเยอะนะคะ และทีนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าในอดีตนะ คุณอาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกสับสนลังเลว่าจะรวบรวมความกล้านะ เพื่อทำงานในความรักความสัมพันธ์เหมือนคุณกำลังจะพยายามนะคะ พยายามเอาชนะใจผู้หญิงคนนั้น บางครั้งนะคะ คุณรู้สึกลังเลสับสนในตัวเองว่าตัวคุณอะพร้อมมีความรักความสัมพันธ์ไหม มีความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า ใจหนึ่งคุณก็บล็อก คุณก็ปิดกั้น อีกใจหนึ่งมันมีแรงดึงดูดนะคะ เวลาที่คุณได้ร่วมงานหรือได้เจอหน้าคนคนนี้ทีไรนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากยอมแพ้นะคะ มีพลังงานชาวราศีพิจิกกับชาวราศีกุมขึ้นมา ชาวราศีกุมนะคะ เวลาคุณเจอหน้าคนคนนี้คุณไม่อยากยอมแพ้ในความรักความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ คุณบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ทรงเสน่ห์ ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจไปเกี่ยวข้องพิจิก กุมหรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ตอนนี้คุณเลยคิดว่าโอเคนะ ปล่อยให้มันเป็นอิสระในความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันยังมีความไม่แน่นอน แต่ในความรู้สึกของคุณเนี่ย มันเริ่มขยับแล้วนะคะ พัฒนานะ คิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ ทั้งๆที่บางครั้งคุณก็กลัว มีบางสิ่งบางอย่างที่กลัว ที่ก่อเกิดในหัวใจคุณ ตอนนี้นะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะมอง คนที่คุณ เอ่อ แอบชอบนะคะ แอบรักหรืออยากจะเข้าไปพูดคุยหรือไปพัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะ แต่ตัวคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ เขา ขออภัยนะคะ ถ้ามันมีเสียงตอกอะไรเสียงดังนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเขาต่อเติมนะคะ ซ่อมแซมบ้าน ไม่ ไม่คิดว่าจะเสียงมันจะดังขนาดนี้ เขาบอกว่านะคะในสถานการณ์เนี่ย พลังงานไพ่ถ้าสลับกันคุณไปสลับเอาเองนะคะ ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายหรือว่าชาวสองนะคะ เขาบอกว่าตัวคุณน่ะก็มองคนคนนั้นว่าเขาก็สามารถอยู่ด้วยตัวคนด้วยตัวคนเดียวได้นะ ผู้ชายชาวราศีตุลน่ะ คุณมองผู้หญิงคนนั้นว่า เธออยู่ได้ด้วยตัวเอง เธอเก่งนะคะ ทำงานเก่ง และก็ที่สำคัญ มีฐานะดีนะ คุณน่ะกำลังคิดว่าอยากจะลงทุนในความรักความสัมพันธ์ แต่คุณน่ะนะ ก็รีรอ อาจจะต้อง พยายาม ขวนขวายเรื่องฐานะของตัวเองก่อนนะคะ จริงๆคุณชอบคนคนนั้นแล้ว แต่คุณคิดว่าศักยภาพของตัวคุณเอง คุณกำลังคิดเรื่องความมั่นคงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณนะคะ ยังไม่กล้านะ คุณกำลังสร้างตัวนะคะ ผู้ชายชาวราศีตุลลัคนาตุล กำลังสร้างตัวสร้างฐานะเพื่อให้คนคนนี้นะคะ ยอมรับในความเป็นคุณ มีพลังงานชาวราศีเมษลัคนาเมษ บางคนนะคะ คุณอาจจะเป็นลัคนาตุลราศีเมษหรือราศีเมษลัคนาตุลก็ได้นะ คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีและโดดเด่น มีพลังงานของคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือตัวคุณเองก็ได้เช่นกัน มีพลังงานของความเป็นม่ายนะคะ แล้วก็สามารถคนที่คุณไปเจอนั้นสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ เพื่อนๆ มันมี energy แบบนี้ สำหรับคุณผู้หญิงนะ คุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายชาวต่างชาตินะคะ และเขาก็อาจจะสลับพลังงานมองคุณแบบนั้นเมื่อกี้ที่หมอพูดไปนะคะ เพื่อนๆนะ มาดูซิสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเดือนธันวาคมนะ จากนี้ไปหนึ่งเดือนนะคะเพื่อนๆ หมอเริ่มอัดคลิปประมาณวันที่เจ็ด พลังงานราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เขาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยนะคะ คุณและเขาอาจจะมีโอกาสได้อยู่ใกล้กัน มี มีโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิด มีโอกาสที่จะได้เปิดความรู้สึก นะคะ เปิดเผยความรู้สึกภายในใจ นะ มี energy พลังงานที่ดูแตกต่าง สิ่งที่ซ่อนไว้ก็คือคุณจะแสดงความอบอุ่นอ่อนโยน ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเมื่อได้อยู่ใกล้คนคนนี้นะคะ คุณและเขานะคะ เอาง่ายๆแหละนะ มันเป็นโอกาสใหม่ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ผู้ชายชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มองเห็นผู้หญิงคนนี้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีอะไรที่เพียบพร้อมนะคะ แต่คุณต้องยอมผู้หญิงคนคนนี้นะคะ มันเหมือนว่าคุณยอมยอมศิโรราบคนคนนี้ถึงแม้เมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่เก่ง หรือเป็นคนที่ อะไรแหละนะ อีโก้หรืออะไรของคุณแหละ แต่พอคุณเจอคนคนนี้ คุณจะยอมเธอโดยปริยายนะคะ เพื่อจะให้ได้ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อนๆ ความรักความสัมพันธ์จะได้มีการเคลียร์ใจ จะได้บอกความรู้สึกภายในสิ่งที่ซ่อนไว้ภายใน เพราะว่าคุณอยากเป็นคนนั้นที่ ให้ผู้หญิงของคุณมองมาที่คุณว่าฉันเก่ง ฉันเท่ไหม ฉันเป็นมีภาวะเป็นผู้นำได้นะ ฉันมีเงิน ฉันจะสามารถ ดูแลเอาอกเอาใจเธอนะคะ อยากจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ โชคดีได้รับความรักจากผู้หญิงคนนั้นนะคะ เนี่ยนะ แสดงว่ามันมี energy ที่ซ่อนไว้ก็คือคุณรู้สึกถึงคนนี้มากเลย เลือกคนคนนี้แล้ว และก็อยากจะทำให้เธอมีความสุข อยากจะทำให้เธอสบายใจ ไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวด้วยความโดดเดี่ยว หรือว่าไม่ต้องทำงานหาเงินเยอะแล้วเหนื่อยกับชีวิต คุณจะเป็นคนนั้นที่เข้ามาดูแลหรือ support นะคะ ให้เธอรู้สึกว่าเนี่ยตัวเธอมีคุณค่า โอ้ คุณผู้ชายชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นคนที่ดีสุดๆเลยนะคะ คุณบอกว่าเนี่ย คุณพิจารณาคนนี้มานานแล้ว และคุณก็ตัดสินใจว่า มัน มันเหมือนว่า มัน มันเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ยนะคะ คุณสองคนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเคยทำงานร่วมกัน แล้วก็ห่างกันไป แล้วก็กลับมาทำงานร่วมกัน หรือวนเวียนกันอยู่ในสังคม หรือในวงจรอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในชีวิตเนี่ย มันเป็นการที่คุณตัดสินใจแล้วว่า คนที่ดีที่สุด หรือคนที่คุณพิจารณาแล้วว่าที่จะมี ที่คุณจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ใช้ชีวิตไปในอนาคตยาวๆนะคะ คือคนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้นะ สิ่งที่คุณคิด ผู้ชายของคุณก็อาจจะคิดสลับมาเป็นที่ตัวผู้หญิง คุณราศีตุลลัคนาตุลเหมือนกันนะคะ มันเป็น energy ที่มันมีความรัก มีความหลงไหล มีความหึงหวงนะคะ อยากจะทำอะไรบางอย่างในสถานการณ์ ถ้ามันมีสิ่งที่ ผู้ชายของคุณนะคะ ผู้ชายของคุณ เช่นผู้หญิงนะคะ ฟังอันนี้ เขายังทำงานช้าในความสัมพันธ์ เพราะว่า เขาต้องคิดว่าเขานะ จะเอาคุณเป็นแฟนเนี่ยนะ เขาจะต้องเป็น Emperor คือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองได้ มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำ แล้วก็สามารถดูแล มีเงินที่จะให้คุณใช้ได้อะนะคะ และคุณต้องเชื่อมั่นหรือเชื่อใจเขาว่า นะถ้าเขา เอ่ยปากชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณจะจะไม่ปฏิเสธเขา เพราะเขาต้องสร้างตัวตนนะ เนี่ยคุณเป็นความสุขของเขานะคะหมอบอกเลยนะคะอันนี้นะ มีความรักที่แบบว่าหลงไหล เขาพิจารณาแล้วว่าเขาอ่ะไม่เคยเจอใครที่มีอิทธิพลที่ทำให้เขาอ่ะ รักนะคะรักได้มากแค่นี้เลยนะมี energy ความหลงไหล นะ The World Devil สิบถ้วยนะคะ ไปไหนจากกันไม่ได้แน่นอนหมอเชื่อเลยนะคะเชื่อได้เลยนะถ้าพลังงาน The Death ใบนี้แปลว่า มันมีเหมือนคนที่เคยหายจากกันไปนะคะหรือบล็อกหรือปิดกั้นหรืออีกอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ยอมอ่อนข้อหรือยังไม่ยอมเปิดใจหรือมีอีโก้หรือยังไม่ยอมในสถานะที่ ผู้ชายบางคนอาจจะยังยังไม่ทำงานในความสัมพันธ์นะคะคุณผู้หญิงผู้ชายของคุณอ่ะในท้ายที่สุดอ่ะคนนี้ต้องกลับมายอมคุณยอมศิโรราบคุณแน่นอนนะคะ ว่า รักคุณนะคะทั้งใจ อยากจะให้ความรักอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่หนึ่งอยากจะบอกว่ารักคิดถึงหวงแหนคุณคือความสุขของเขา นะเขา ยอม ยอมจากคนที่ไม่คิดว่าจะเปิดใจรักใครอีกเมื่อเจอคุณนะคะราศีตุลลัคนาตุลอาจจะได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย energy อันนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ก็คือ นะคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมากยิ่งขึ้นเมื่อเจอคนคนนี้นะมันเป็นความสุขนะคะเพื่อนๆความสุขที่ได้มีกันและกันเป็นความสุขความสบายใจความอบอุ่นนะคะ และ นะคะมันเป็น energy ที่แบบว่าสิ่งที่ไพ่เตือนนะคะก็คือ เราอะต้องลดอีโก้ของเราลงบ้าง นะคะเพื่อให้ให้ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้นะคะอีโก้อะนะคะอีโก้ของเราอะไรก็แล้วแต่นะคะในความสัมพันธ์อะบางทีอยากจะบอกว่ารักหรืออยากจะแสดงออกก็ไม่ทำก็ทำเฉยหรือเย็นชาหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่หมอเชื่อว่า ผู้ชายเนี่ยนะคะผู้ชายของคุณนะกำลังคิดถึงเรื่องเอ่อความมั่นคงเรื่องการเงิน ราศีตุลลัคนาตุลนะ มันมี energy ที่คุณไปเกี่ยวข้องราศีหมอบอกไปแล้วนะพิจิกเมษกุม สิงห์นะคะ แล้วก็มีพลังงานชาวธาตุไฟที่โดดเด่นนะคะเมษสิงห์ นะคะ เป็นคนที่เคยหายจากชีวิตกันไปก็ได้แต่อาจจะรู้สึกดีแต่ความสัมพันธ์น่ะมันยังไม่ใช่เวลา แต่ณเดือนธันวานี้มีโอกาสที่จะได้มาเจอกัน บอกแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกราศีตุลลัคนาตุลนะคะถ้าพลังงานสลับคุณไปสลับเอาเองนะคะคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะคะไม่งงนะสิ่งที่หมอแจนพูดไปนะคะ มีพลังงานเดอะซันใบสุดท้ายแล้วเราจะไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วนะคะอย่างไรคนคนนี้ก็ได้กลับมาวนเวียนในชีวิตคุณ นะคะแต่เรานะ เอ่อเป็นคุณผู้หญิงนะคะแต่เราเนี่ย เขาเรียกว่าเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยแหละค่ะ อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวคนนี้จะต้องทำงานเองในความสัมพันธ์ ถ้านะวันนี้ที่คุณมาชมคลิปนี้ เขายังไม่ทำงานในความสัมพันธ์ หรือคุณกำลังรู้สึก เออ อนาคตจะไปได้ไหมว่ากับคนนี้เขาชอบเราไหม หรือเขาจะเลือกฉันไหมเนี่ยนะคะ มันไม่มีทางได้จบจากกันไปนะคะ เพราะมันมีทั้ง The World ทั้ง Devil ทั้งสิบถ้วยไปไหนคะ คุณเป็นที่สุดแล้วในโลกใบนี้ ไม่มีใครแทนที่แล้ว แปลว่าคนนี้ของคุณนะเขาจะพบเจอคนเยอะแยะมากมาย แต่ไม่มีใครเนี่ยมันดีเท่าคุณแหละ อาจจะเป็นคนที่สวยหน้าตาดีเก่งฉลาดฐานะดีด้วย หาใครไม่ได้แล้วค่ะนะคะ และที่สำคัญเขาตกหลุมรักหรือหลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะ ให้คุณสังเกตดีๆเถอะ คนที่เย็นชาต่อเราหรืออะไรก็แล้วแต่ เวลาเจอเราอ่ะ สายตาเขาหรือกิริยาท่าทางของเขาอ่ะ มันก็จะบ่งบอก เราก็จะรู้ได้ว่าเราคือคนสำคัญของเขาแล้วนะคะ เพื่อนๆนะ เดือนธันวาคมประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้าอยากสนับสนุนหมอแจนโอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตองสี่นะคะนะหรือใครอยากร่วมบุญกับหมอแจนก็โอนยอดผ่านบัญชีนั้นเหมือนกันนะ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ร่วมบุญและดูดวง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หมอขอยอดนี้เลยนะคะ เพียวๆในเน็ตนะจ๊ะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าราศีตุลลัคนาตุลขอบคุณและสวัสดีค่ะ